นะครับ แลงนี้ผัดมะเขือยาว ใส่อันใบโหระพานะครับ โหระพานี่ก็ไปเก็บอันข้างโกดังตี้ปลูกไว้ ซื้ออันหลายวันแล้วนี่ ตลาดมานะครับ นะ 10 บาทครับ กิ๋นได้หลายคาบนะครับ หมูวันนี้ก็นักน้อยเด้อ กะบ่ถูก บอกเปิ้นว่าเอาครึ่งโล 20 บาท ใส่หมดเลย ครับ เครื่องปรุงก็แล้วแต่ใผจะใส่อะหยังเนาะ เมื่อผัดหมูสุกแล้ว เฮาก็จะใส่อันมะเขือลงไปนะครับ มะเขือหื้อมันนิ่ม หื้อมันสุก ใส่โหระพา หอมโซะเลยวันนี้ ขอดู